ขอกราบสบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายมื้อพักผ่อนเนาะ มื้อวันอาทิตย์เนาะเฮาก็มีแบ่น้อยอยู่ตัวหนึงเนาะพามากินกับไอ้น้องเฮา ก็เป็นยามเฮ็ดเวียกเฮาก็เฮ็ดเนาะแล้วก็ยาม ยามกินก็กินเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแต่เวียกก็บ่ได้เนาะยามพักผ่อนก็กินบ่หลายหรอกกิน สี่ห้าคนหนึ่งพี่น้องโตน้อยๆส่ำนี้ก็พอดีกินนี่ ประมาณ เจ็ดแปด โล ก็พอดีกินเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังเผาทีมงานกำลังเผาเนาะ สบายดี โอ้พ่อครัวเฮานี่ กำลังเผาโต๊ะบ่ใหญ่ พอดีแหละ พอดีซอยจุสี่ห้าคน โอเคเลยที่เฮ้ยเจ้ามาใหม่พุ่นเลย มามามาพี่น้องมากำลังลงมือ
มันจะไพ่หกคือกับเนาะ
อืมบ่มน้ำไปก่อน ปลูกอ้อยก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปเนาะ แล้วก็มา ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยวอ้อย มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนเป็นมื้อวันอาทิตย์เราก็ได้พักผ่อนก็ ไปเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี้ได้แบะมาตัวหนึงแบะน้อย แบะน้อยพอดีห้ำตรงนี่แหละมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อกำลังลงมือ บรรยากาศดีดี ที่เราแนมเห็นไกลๆน่ะก็แม่นสวนน้อยเนาะอันนี้สวนน้อยเฮาเองแล้วก็น้องปลากับน้องปลาเฮาเอง ทีมงานเราก็มีเอาเบียร์มาลังหนึ่ง
ไม่ใช่เลยคน
แจ่วเราก็เตรียมรอไว้ทาแหละแจ่วกะ นี่สิมันเลือดแป้ง ลองมึงเลือดแป้งก่อน
ซื้อใส่ ตัวดีชอบแปดตัน ตัว
ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบผู้ที่บ่กินเลือดเนาะพี่น้อง
ประเทศนะ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
เกิดชิมีประเทศญี่ปุ่นบ่
อืม
มันหนักเลยมันญี่ปุ่นเนาะ
ดำแท้
ดำมากระแตก ใหม่พอได้
เฮ้ยมันบาง เอาใหม่
โอ้ปูนบ่ได้ดอก
อืมคอยหุกเอา
เอาใบยี่ไข่มาถูนี่เลย มันก็หอมกล้วย กล้วยหมด
ปาดทำมันก็ปิ้งได้บ่เนี่ย
อืม
ฮะ
โอ้มันราคาแพงนะ
ปาดมาเลย ปาดมัดพวงคอยเลยเออ
แบบเพิกแพงเงินหนัง ก็ซื้อ
ทำมันซื่อๆนี่ยัง แขนปลายแล้ว
เขาว่า
นี่แหละตัวนี้แหละตัวราคาแพงพี่น้องเนี่ย ตัวกำลังปาดน้องนี่แหละ
บ่แม่นทำทำแล้วบัด
ไม่ใช่บนใช่กระชามมุ้ยนะ
บ่มีราคา มันแบ่มีราคาได้นี่
อันใดก็จะว่ายังก็ บัดคนทำบุมีราคาหำนี่
บ่แล้ว
บัดแบ่นี่ห่วยราคาดี
โอ้ ราคาดีได้กว่า กว่าฮอตมันอื่นได้ละ คนบ่มีราคาคนนะ ทำเบิดเลยเนาะปิ้งแล้วบ่เนี่ย
อ่า
จี้แล้วเลย
บ่มีเล็กปีกเลยเนาะ เล็กปีกไม่ได้มาจะใส่บักพอดอีกแล้วมันหายอีกแล้ว
มาในแม่กระถัง
ล่างบ่แม่น
มามาพี่น้อง